บอกว่ามันเป็นหนังดีได้เลยครับ อันนี้คือหนังดีเลย
เป็นหนังดี
หนังดีเลยแหละนะครับ
เป็นหนัง อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นพล็อตเรื่องนะครับ การแสดงนะครับ
อืม อืม
จุด เซอร์ไพรส์เราตอนจบ
อืม
ผมว่ามีครบหมดทุกอย่างเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแอดไก่นะครับบ่นบ้าภาษาหนังครับแล้วก็วันนี้นะครับผมมาดูหนังเนี่ยไม่ได้มาดูคนเดียวครับก็มีแขกรับเชิญมานะครับก็เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันนะครับผมก็ชวนมาดูด้วยนะครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อเคียงนะครับ
อ่า
นะครับ วันนี้ก็ ต้องขอบคุณแอดไก่มากนะครับที่
<laughs> อ่า
นะครับ
ก็พามาดูหนัง
พามาดูหนังกันนะฮะก็สนุกดีครับ
อ่า
สนุกมากเรื่องนี้เกินความคาดหวังเลย
เกิดความคาดหวัง
นะครับใช่
วันนี้ที่มาดูกันนะครับก็คือ Dream Scenario นั่นเองนะครับหรือว่าคืนนี้จงฝันถึงผม
อ่า ใช่
ชื่อหนังเป็นยังไงบ้างครับพอฟังชื่อหนัง
คือเอาจริงแล้วแบงค์มากนะครับว่างเปล่ามากเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นหนังของใครไม่รู้ว่าอะไรเลยนะครับ
<laughs> คืนนี้จงฝันถึงผม อืมอืม
ก็มาเพราะว่าแอดไก่ชวนมานะครับแล้วก็ตัวเองก็อยากมาด้วย
อ่าครับผม
แล้วก็มีจะได้ประสบการณ์นะ
อ่า
นี่เป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตเลยในการดูหนังรอบสื่อนะครับธรรมดาซื้อตั๋วดูตลอดนะครับ
อ่า
ไม่เคยมาดูก่อนคนอื่นเขานะครับ
<laughs> ครับผม
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ แล้วก็มาเจอหนังดีด้วย
อืม เจอหนังดีด้วยเห็นบอกว่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนดูหนังจบแล้วก็มีเสียงปรบมือฮะ
สนุก ใช่ ใช่ครับ อันนี้เป็นประสบการณ์เลยครับดูหนังจบแล้วปรบมือนี่ไม่เคยมาก่อนเลยนะฮะเออ
ไม่เคยมาก่อนใช่ไหมฮะแต่ก็ถ้าเกิดในโรงก็คือเคยตอนดูสไปเดอร์แมนใช่ไหม
ใช่ใช่ สไปเดอร์แมนอันนี้ลุกขึ้นตบมือคนเดียวเลยปู๊
อืม <laughs> เออแต่นี่คือปรบมือกันทั้งโรง
นะครับ ปรบมือทั้งโรงครับ อันนี้คือปรบมือคนเดียว
ใช่แล้วครับ อ่ะก็ต้องบอกได้เลยว่านี่ก็คือหนังเรื่องล่าสุดนะครับของนิคเคจหรือนิโคลัสเคจนั่นเอง
ใช่ ครับ
เดี๋ยวถามก่อนรู้จักนิโคลัสเคจมาก่อนไหม
โอ้รู้จักอยู่แล้วครับ
<laughs> คนดูหนังไม่พลาดอยู่แล้วใช่ไหม
นะครับ เมื่อก่อนเขาเป็นพระเอกสายบู๊เนาะนะครับส่วนใหญ่ใช่
อ่า สายบู๊ที่แสดงผมขอเดานะน่าจะรู้จักจาก Con Air
ตั้งแต่นู่นแล้วครับ Con Air The Rock อะไรพวกนั้นน่ะนะครับโอ้
หรือ หรือก่อนนั้น โอเค เพราะเดอะร็อกยังไม่ค่อยบู๊ไงเดอะร็อกนี่เป็นแบบอันนั้นยังเป็นบทรองเพราะว่าบทที่เด่นบู๊หนักเนี่ยจะไปเป็นของตอนซอนคอนเนอรี่
อ่าครับ อ่า ใช่ดูชอนคอนเนอรี่
โอเคแต่คนก็รู้จักจากเรื่องนั้นเยอะแต่ถ้าเกิดแอคชั่นสุดๆเลยก็น่าจะเป็น Con Air
ใช่ Con Air Con Air
โอ้โหเล่นมากล้ามโตเลย
Face Off ไหม
อ่าใช่
เอ้ยจอห์นวู Face Off เลย
<laughs> จอห์นวูใช่จอห์นวูก็จะมีหนังเรื่องใหม่เข้าอยู่เหมือนกัน
ใช่
เนาะอ่ะก็เนี่ยหลายคนก็รู้จักนะครับผมนิโคลัสเคจจากเรื่องที่ว่ากันมาซึ่งช่วงหลังมาเนี่ยก็ต้องเรียกว่า เป็นช่วงที่เขากำลังกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อ่าครับ
เพราะว่าตกต่ำไป10 กว่าปี
ใช่ครับหายหน้าหายตาไปเลย
อ่า ใช่ครับก็ต้องยอมรับนะคนเรามันมีขึ้นมีลง
มีลงใช่ครับ
แล้วแต่คนที่ลงแล้วขึ้นได้นี่ไม่ธรรมดานะ
คือช่วงหลังรู้สึกว่าหนังของเขาแทบจะไม่ค่อยมีเสน่ห์ไม่ น่าติดตามเลยเหมือนกัน
อืมใช่ก็ หลายคนถ้าได้ติดตามก็คงพอรู้แล้วเขามีปัญหา
อ่า
ปัญหาการเงินปัญหาส่วนตัวปัญหาอะไรหลายๆอย่าง
ใช่
แต่เขาก็ไม่ได้ทิ้งในสิ่งที่เขารัก
ครับ
คือเขาก็ยังแสดงหนัง
ครับ
ซึ่งหลายคนก็มีแซวนะครับเขาเล่นหนังเกรด B ลงมาเล่นหนังใช้หนี้
อืม ใช้เล่นหนังใช้นี่
เขาก็ยอมรับแต่สุดท้ายเขาใช้หนี้จนจบ
ครับ
และเรื่องที่จบอ่ะก็ทำไม่ได้สวยมันก็เลยกลายเป็นกระแสที่กลับมา
อืม อืม
อีกครั้งหนึ่งแล้วช่วงหลังมาเนี่ยก็คือเน้นบทเน้นการแสดงเยอะมาก
ครับ ครับ
อันนี้คือเรื่องของนิคเคจเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นแหละที่ว่าดังสุดละที่ว่าเป็น
ครับ
Con Air ไปนะแต่ช่วงหลังเนี่ยเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น อันนี้พูดได้ไหมจริงๆมันก็เป็นคำหยาบเนาะ
อ่า
นิโคลัสเคจที่บ้าบอมากอ่ะที่เล่นกับ
อืม
ต้องเรียกว่าอะไรนะเรื่องนั้นมีเดมี่มัวร์ด้วยเรื่องที่ผมไม่กล้าพูดชื่อภาษาอังกฤษเลย
อ่าอ่า
<laughs> เพราะชื่อมันค่อนข้างหยาบนิดนึง
เพราะ ผมน่าจะไม่ได้ดูด้วย
นะครับผมลองดูตอนนี้มีอยู่ใน Netflix นะเอาเข้ามาใน Netflix แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นโปสเตอร์ให้แล้วกันครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็จริงๆแล้วมันเริ่มมีเรื่องที่แบบมันมีดังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ๋อครับครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น อย่างเรื่องของพริกเรื่องของหมูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่พูดถึงหนังเรื่องพวกนั้นแล้วกันเรากลับมาพูดถึง Dream Scenario
ครับ
Dream Scenario เนี่ย เป็นไงบ้างหลังความรู้สึกแล้วกันความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูออกมา
เอ่
อืม
อ จะบอกว่ามันคือบอกว่ามันเป็นหนังดีได้เลยครับ
เป็นหนังดี
อันนี้คือหนังดีเลยหนังดีเลยแหละนะครับ
เป็น อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นพล็อตเรื่องนะครับการแสดงนะครับ
อืม อืม
จุด เซอร์ไพรส์เราตอนจบ
อืม
ผมว่ามีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็รวมถึงการแสดงของนิโคลัสเคจนี่ก็บอกได้เลยว่า
อ่าฮะ
ได้ทุกครบทุกอารมณ์
ครบทุกอารมณ์ใช่
ทุกครบทุกอารมณ์เลย
เรื่องนี้ครบทุกอารมณ์
ในเรื่องนี้
ต้องบอกว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ยค่อนข้างเน้นหัวเราะเอาฮา
ใช่ครับ
ช่วงครึ่งแรกยังสดใส
ครับ
ก่อนที่จะพลิกแบบโอ้โหเขาเรียกว่าโทษนะ จากขาวเป็นดำเลยอ่ะ
ใช่พอช่วงดราม่านี่ก็คือแบบโอ้โหเลย
หนักมากช่วงดราม่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเข้มข้น
หนักมากเลย ใช่ครับ
แล้วก็ dialogue ที่พูดออกมาบทที่พูดออกมาตอนที่เขาพูดกับตัวเองในจอแต่สุดท้ายก็ยังมาโดนแฟนว่า
ครับ ครับ
ยังมาโดนภรรยาว่าอะไรเงี้ยผมว่าบทนั้นก็คือสะท้อนอะไรได้หลายอย่างนะ
ใช่ครับ
สะท้อนในสิ่งที่ตัวเขาไม่ได้ทำ
ครับ
เขาก็เป็นเหยื่อด้วยคนนึงอะไรเงี้ยเขาก็น่าสงสารด้วยคนหนึ่ง
ใช่ครับ คือผมจะบอกว่ามันเป็นหนังที่แบบว่าคือเวลาหนังเราดูหนังดีหนังรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับบางเรื่องมันดูยาก
อืมอืม อ่าใช่
บางเรื่องมันจะดูยากนะครับต้องนั่งตีความต้องงงว่าอันนั้นมันทำอย่างนั้นเพราะอะไรอย่างนี้เพราะอะไร
อ่า
มันจะให้สัญญาอะไรบ้างอะไรเงี้ยบางเรื่องมันจะดูยากนะแต่เรื่องเนี้ยดูไม่ยากครับ
อ่า อืม ใช่ อ่าฮะ
คือมันเหมือนกับ เราเห็นสิ่งที่เขาถ่ายทอดมาแล้วเราก็ไปได้เองโดยอัตโนมัติเลยเราเข้าใจไปได้เองโดยอัตโนมัติเลยมันดูง่ายนะครับไม่ได้ดูยากเลยแล้วก็สนุกด้วยครับ
อืม อืม ใช่หนังเรื่องนี้ไม่ได้ดูยากแต่เล่นท่ายากเยอะ
ดีครับ เออเล่นท่ายากเยอะใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าจะบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะคือบอกให้เราเห็นหนังเรื่องนี้ไม่ได้เล่าแบบธรรมดาแน่
ใช่ต้อง
ตั้งแต่ที่ผมชอบติดใจเลยนะก็คือนี่ดูรอบแรกผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ผมจะไปดูอีกรอบหนึ่งเก็บรายละเอียดรอบแรกเลยก็คือฉากที่เขาเริ่มไปนั่งพูดกับบุคคลหนึ่งที่เขารู้จักผู้หญิงผมแบบผมงอกแล้วล่ะ
อ่าฮะ ครับ เอา ที่สัมภาษณ์โอเค
ที่สัมภาษณ์ใช่แล้วช่วงนั้นเนี่ยไป หนังเรื่องอื่นภาคจบก็มาฟังก็จบ
อ่า
เอาสองรวมนะ
อ่าใช่เสียงมา
มี เอาเสียงมามิก
มิกับภาพอ่า
โอ้เป็นอะไรที่แบบ มันบอกให้เรารู้ตั้งแต่ต้นเลยนะเพราะนั่นคือตั้งแต่ต้นเรื่องเลย
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแน่นอน
หนังเรื่องนี้ไม่ได้เล่าแบบธรรมดาแน่
อ่า
เป็นการเล่าเรื่องแบบที่ต้องเรียกว่า คือมันไม่ได้เข้าใจยาก
ครับ
แต่วิธีการของเขายากนะเขาเล่าให้ตัวเขาเองทำ คือเล่าเองทำแต่หนังเข้าใจง่าย
ง่ายครับดูง่าย
เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้
จริง
แล้วจริงๆมีฉากแบบนี้อีก 2-3 ครั้งที่ผมดูที่แบบติดใจเลย
ใช่ครับ
ที่ติดใจที่มันเป็นแบบนี้เนาะไม่พูดหมดแล้วกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็น spoil เฉลยไปหมด
อ่าใช่ใช่
ก็เนี่ยบอกมาแล้ว
อ่า
คือทุกคนนิเคส ฝันโดยไม่ได้คาดหมายเลยทุกคนต่างฝัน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 กันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ การเป็นชายในฝัน
การเป็นชายในฝันใช่
อ่า ใครๆก็อยากเป็นจริงหรือเปล่าแค่นี้นะเป็นเรื่องนี้
ใช่จริงหรือเปล่าเป็นชายในฝันนะครับคุณมาดูนี้ตอนแรกผมนะหนังคือเขาจะมีเขียนไว้ว่าแนวไหนเวลาเราไปดูนะใครที่เข้าไปจอเนี่ยเวลาจองตั๋วที่เรื่องนี้มาดูที่ราชโยธินเนาะเวลาเราจองตั๋วมันจะหนังประมาณ
ดูเรื่องนี้ ใช่ครับ
หนังเรื่องนี้มันจะเขียนว่าตลก หนังตลกนะ
แล้วที่หน้าตัวไม่ได้ดูเลย
เมื่อ ไม่ได้ดูจริงๆมันก็จะเขียนเลยว่าเนี่ยเป็นหนังแนวตลกนะแล้วก็เป็นหนังที่ว่าเหนือจินตนาการแต่ข้อสุดท้ายเขียนว่าหนังของขวัญด้วยนะ
ใช่ โอ้โห
แต่มันก็นะ
ครบครบทุกรสจริงๆเรื่องนี้
ครบจริงๆโอ้โหเล่นกับความฝันก็
ใช่ครับ
โอ้เล่นได้ น่าสนใจทีเดียวครับก็เนื่องจากมีคนฝันถึงมีอะไรเงี้ยมีเหตุการณ์นี้ที่มันคาดฝันแต่หนังไม่ได้ทำให้เรามองว่ามันเกินเหลือเชื่อเพราะเราเชื่อไปกับหนัง
ครับ ใช่ครับ